ตีได้เลยอ่านแล้ว
หมดจังเนาะ
มันจะแคบหน่อยอะ อันเหมือนอันที่เราตีเมื่อกี้แหละสองอัน อ่า อ่า
หมดยัง
อีกอันหนึ่งหนู ไอ้นี่ นี่ถัดอีกอันหนึ่งอ่า อ่า อ่าเออเออนั่นแหละหนูตีเลย โอเคหมดแล้วถอยหลังครับ มาพี่เก็บให้ถอยหลังก่อน โอเค อ่ะ
โอ้หมดแล้ว
หมดแล้วอ่ะจับแขนพี่กิ่งไว้